เรื่องราวนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่นานพอสมควรนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องฟืนที่ใช้ในการหุงหาอาหารหรือว่าฟืนที่เราใช้ก่อไฟ ฟืนเหล่านี้มันก็มีข่าวมาประมาณสักน่าจะหลายเดือนแล้วนะครับสำหรับเรื่องฟืนเพราะว่าการก่อไฟโดยใช้ฟืนในครัวเรือนเช่นการหุงหาอาหารนั้นเขาบอกว่าควันเหล่านี้มันก่อให้เกิดมะเร็งมะเร็งปอดหรือมะเร็งอะไรต่างๆก็ตามนะครับที่นักวิชาการเขาได้ออกมาพูดกัน เรื่องเหล่านี้ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับว่าเอ๊ะทำไม ฟืนเนี่ยเราใช้มาเป็นร้อยปีเป็นพันปีเนี่ย เพิ่งจะมาบอกวันนี้ว่ามีสารก่อมะเร็ง คนท้องไร่ท้องนาหรือว่าคนตามชนบทเนี่ยเราก็ใช้ฟืนเป็นปกตินะครับบางครอบครัวก็ใช้แก๊สอย่างครอบครัวของผมเนี่ยก็ใช้แก๊สบ้างนะครับในการหุงหาอาหารเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะใช้ฟืนใช้ฟืนในการนึ่งข้าวทำไมใช้ฟืนในการนึ่งข้าวเพราะว่า ครอบครัวของผมนั้นบางครั้งอาจจะเรียกว่าเป็นครอบครัวที่โบราณอยู่นะครับอยู่กับพ่อตาแม่ยายเนี่ยท่านก็ใช้พวกฟืนเนี่ยในการหุงหาอาหารนะครับเพราะว่าในการหุงหาอาหารเนี่ยในการใช้ฟืนเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ไม่เปลืองเงินดีนะครับซึ่งฟืนเหล่านี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับมันก็เป็นฟืนที่หาได้ตามท้องไร่ท้องนาไม่ต้องไปเสียเงินนะครับอย่างมากก็ไปเสียเงินในการที่จะ เติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เพื่อไปขนมานะครับขนมาเพื่อใช้งานครับสิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็คนที่อยู่ในชนบทนั้นเขาทำกันมานานแล้วครับทำมาเป็นร้อยปีพันปีแล้วแต่วันนี้จะมาบอกว่าควันต่างๆที่เกิดจากฟืนเหล่านี้มันเป็นสารก่อมะเร็ง ในทางวิทยาศาสตร์มันก็อาจจะถูกต้องนะครับว่าควันเหล่านี้มันมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เกิดมะเร็งแต่คนหลายคนนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ย หลายคนที่ใช้ฟืนนี่ คนแก่นี่อายุแปดสิบกว่าเก้าสิบเขาก็ยังอยู่ได้เลยครับอย่างพ่อตาผมเนี่ยแกอายุแปดสิบกว่าเนี่ยแกก็ยังนึ่งข้าวใช้ฟืนอยู่เลยนะครับ ทำไมแกนึ่งข้าวใช้ฟืนเพราะว่า แกบอกว่านึ่งข้าวใช้ฟืนนั้น ข้าวมันอร่อย แล้วแกก็ทำมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้วครับแปดสิบกว่าจะเก้าสิบแล้ว ถามว่าทำไมต้องนึ่งข้าวเพราะแกบอกว่า ใครนึ่งข้าวก็ไม่เหมือนแกนึ่งก็เลยให้แกทำนะครับจนกว่าแกจะทำไม่ได้เพราะว่าถ้าไปแย่งแกทำเนี่ยแกจะโกรธแกจะว่าเอา ดังนั้นฟืนที่เราใช้ทุกวันเนี่ย มันจะมีสารก่อมะเร็งมากน้อยแค่ไหนเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์นั้นมันคงเป็นไปตามนั้นนะครับแต่ในเรื่องที่ว่าจะมารณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชน ใช้แก๊สมากกว่าฟืนหรือใช้อย่างอื่นแทนฟืนนั้นผมว่ามันทะแม่งทะแม่งอยู่สำหรับเรื่องนี้มันก็เป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในการที่นักวิชาการออกมาพูดเรื่องนี้ พูดเพื่ออะไรพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนต้องระวังตัวมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับว่าพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ยังไม่รู้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ต้องขอบคุณนักวิชาการขอบคุณรัฐบาลหรือว่าเจ้าที่ของรัฐที่ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะถ้าไม่พูดพี่น้องประชาชนก็ไม่รู้ว่า เรื่องนี้ควันต่างๆที่เกิดขึ้นจากฟืนนั้นมันทำให้เราเป็นมะเร็งได้ยังไง ถ้าสมมติว่าเราสูดดมไปเยอะๆเนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้เราเป็นมะเร็งชนิดใดชนิดหนึ่งก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ต้องขอบคุณหน่วยงานรัฐหรือว่านักวิชาการต่างๆที่ออกมาพูด แล้วถามว่าอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เราใช้กันมาเป็นร้อยปีเป็นพันปีนี่มีการก่อไฟรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวด จนถึงรุ่นเรานี่เราก็ยังใช้เป็นปกติแต่ถามว่าเวลาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล มันก็ยังเป็นปกติดีครับทั้งๆที่ อย่างเช่นครัวเรือนผมเนี่ย คุณพ่อตาของผมเนี่ยนะครับแกอายุแปดสิบกว่าเนี่ยเกือบจะเก้าสิบเนี่ย ไปตรวจร่างกายแกก็ยังเป็นปกตินะครับคือร่างกายมันก็เสื่อมโทรมไปตามอายุนะครับแต่ว่าในเรื่องของมะเร็งหรือว่าในเรื่องของ มะเร็งปอดอะไรพวกนี้ ก็ไม่มีนะครับ จะเก้าสิบแล้วนะครับอันเนี้ยมันเป็นเคสเคสหนึ่งที่ผมสงสัยว่าเอ๊ะในเรื่องนี้มันเป็นเฉพาะบุคคลหรือเปล่าหรือว่า สูดดมมากน้อยแค่ไหนเราถึงจะได้รับผลกระทบแต่ข้อมูลที่ออกมานั้นมันเป็นข้อมูลที่ฟันธงตรงๆเลยว่าควันเหล่านี้ มันมีผลทำให้เกิดมะเร็ง อันนี้อาจจะเป็นส่วนจริงแต่บางครั้งเนี่ยอยากจะถามว่าเราต้องสูดดมมากน้อยแค่ไหนกี่ปีมันถึงจะเป็นมะเร็งข้อมูลเหล่านี้ ต้องให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องเพราะพี่น้องประชาชนบางครั้งเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆแต่บางครั้งในสภาพความเป็นจริงก็อย่างที่ผมพูดก็คือว่า หลายคนนะครับใช้มาตั้งแต่เด็กจนแก่ใช้ฟืนเหล่านี้ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรไม่เห็นเป็นมะเร็ง แต่สิ่งที่มันก่อมะเร็งที่หมอหลายคนครับทุกวันนี้ออกมาพูดก็คืออาหารแปรรูปแต่สิ่งเหล่านี้หน่วยงานรัฐหรือว่านักวิชาการหลายคน ไม่เคยออกมาพูดเลยนะครับแต่มีนักวิชาการบางคนหมอบางคนออกมาพูดแต่ถามว่าออกมาพูดในหน่วยงานราชการได้ไหมออกมาพูดแบบแถลงข่าวอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยได้ไหม ไม่มีใครกล้าออกมาแถลงข่าวหรอกครับแต่ถามว่าพูดตรงไหนครับ พูดผ่านสื่อโซเชียล ได้แค่นั้นครับในเรื่องของอาหารแปรรูปเพราะอาหารแปรรูปปัจจุบันเนี่ย มันมีขายอยู่เกลื่อนนะครับเกลื่อนประเทศไทยเลยแต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้ มันมีคำเตือนไหมมันมีอะไรไหมว่า มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเกิดมะเร็งได้ในอาหารแปรรูป แล้วก็คนใหญ่คนโตนักวิชาการคุณหมอต่างๆที่อยู่ในระบบราชการเนี่ยบางคนเนี่ย ที่ควรจะออกมาพูดเรื่องนี้ ก็ไม่เคยมาพูด อันนี้มันเป็นความแตกต่างกันนะครับที่ผมเปรียบเทียบให้ดูว่า บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นของนายทุนเนี่ยแล้วหมอหลายคนเนี่ยที่พยายามออกมาพูดทางสื่อโซเชียลว่า มันจะทำให้พี่น้องประชาชนถ้าบริโภคมากๆนี่ ก่อให้เกิดมะเร็งได้แต่สิ่งเหล่านี้หน่วยงานรัฐหรือว่าคนที่มีอำนาจ ไม่เคยบอกพี่น้องประชาชนเลยหรือบอกก็แบบอ้อมๆแค่นั้นเองครับหรือบางครั้งถ้าบอกว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุ แค่นั้นแหละครับครั้งเดียวหายจ้อยเลย แต่ไอ้สิ่งที่บอกว่าใช้ฟืนแล้วเป็นมะเร็งนี่ ประโคมข่าวกันโครมโครม นักวิชาต่างๆก็ด่าหน้ามาว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงมีการศึกษาวิจัยใช่ครับ ประชาชนอย่างเราเนี่ยไม่เถียงนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงมีการศึกษาวิจัยมาแล้วเนี่ย อันนี้เรายอมรับนะครับแต่ถามว่า ในเมื่อวิถีชีวิตของประชาชนคนไทยเนี่ยอยู่ในชนบทมันเป็นแบบนี้นะครับถามว่าฟืนเนี่ย ทำไมเราต้องใช้ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือว่าลดรายจ่ายครับ ถ้าสมมติว่าเราเลิกใช้ฟืนแล้วเราจะไปทำอะไรครับ ใช้แก๊ส ใช้ไฟฟ้า ใช้แก๊สใช้ไฟฟ้าอะไรจะเกิดขึ้นครับหนึ่งรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น ถ้าบางครัวเรือนเนี่ย ใช้ฟืนส่วนหนึ่งใช้เตาแก๊สส่วนหนึ่งนี่อย่างครัวเรือนของผมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเบาแรงทุ่นแรงไปได้นะครับค่าแก๊สเดือนหนึ่งก็ สามสี่ร้อย เพราะว่าทำอาหารก็ไม่เท่าไหร่แต่บางครัวเรือนที่เขาเป็นครัวเรือนใหญ่จำเป็นต้องใช้แก๊สเยอะๆเนี่ย อันเนี้ยหนักเลยครับผมพูดถึงว่าครอบครัวชนบทนะครับแต่ครอบครัวในเมืองนั้นก็คงใช้ฟืนไม่ได้คงใช้แต่แก๊สแหละครับ แต่ครอบครัวในชนบทของเรานั้นมันก็มีฟืนพอที่จะหาได้อย่างที่ผมให้ท่านดูนี่ครับเนี่ย เนี่ย ฟืนที่ผมหามาเป็นไม้ยูคานะครับที่เราปลูกไว้เนี่ย ก็เอามาทำพวก ไม้ฟืนนะครับ ก่อฟืนหุงหาอาหาร อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคนบ้านนอกเราแต่เรื่องนี้มันก็เป็นที่สงสัยว่าการรณรงค์เรื่องนี้ ให้ประชาชนนั้นงดใช้หรือว่าลดการใช้ในส่วนของไม้ฟืนเหล่านี้ ลดแล้วเราจะไปใช้อะไรก็มีสองทางก็คือว่าใช้ไฟฟ้ากับใช้แก๊ส ใช้สองสิ่งนี้มันเพิ่มภาระให้กับพี่น้องประชาชนไหมเพิ่มแน่นอนครับพอคนที่อยู่ในชนบทไม่ใช้ฟืนแล้วไปใช้แก๊สใช้ไฟฟ้า ใครได้ประโยชน์ครับอันนี้มองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าใครได้ประโยชน์ถามตรงนี้แหละ ใช้แก๊สคนที่ขายแก๊สนายทุนขายแก๊สได้ประโยชน์ ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้าก็ได้ประโยชน์รัฐได้ประโยชน์แต่ถามว่าใช้ฟืนเนี่ย ใครได้ประโยชน์ชาวบ้านได้ประโยชน์รัฐได้ไหม รัฐก็ไม่ได้ครับเพราะว่าใช้ฟืนไม่ได้เสียภาษีไม่ได้จ่ายตังค์ ยกเว้นว่าใครที่ซื้อฟืนก็เงินหมุนเวียนในชุมชนนั่นแหละครับ ซื้อฟืนซื้อถ่านเนี่ยเงินก็หมุนเวียนในชุมชนแต่เงินไม่เข้ารัฐแค่นั้นเองซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน เรื่องเหล่านี้ที่เปิดเผยสู่สาธารณะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีไหมมันเป็นสิ่งที่ดีครับแต่อย่างไรก็ตามการให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้น่าจะให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนมากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ว่าประโคมข่าวโคมโคมโคมบอกว่ามันเป็นอันตราย แต่ไม่ได้บอกว่า สูดดมเท่าไหร่ถึงจะเป็นมะเร็งเพราะในสภาพปัจจุบันเนี้ยในสังคมชนบทก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าหลายคนนั้นใช้ฟืน แต่ถามว่าคนเฒ่าคนแก่ทำไมไม่เป็นมะเร็ง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัยเฉยนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ นักวิชาการหรือว่าใครต่างๆที่ออกมาให้ข้อมูลเหล่านี้ ต้องการอะไรกันแน่ ต้องการให้พี่น้องประชาชนเลิกใช้ฟืนแล้วหันมาใช้แก๊สใช้ไฟฟ้าใช่หรือไม่ หรือว่าห่วงสุขภาพของพี่น้องประชาชนจริงๆ อันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วเรื่องนี้เขาออกมาประโคมข่าวนั้นต้องการอะไรกันแน่ เรื่องนี้ก็ผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ถามว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้สนใจแล้วครับ เพราะใช้ฟืนเป็นปกติในบางพื้นที่นะครับ แต่ในตัวเมืองในพื้นที่ที่เขาใช้แก๊สเยอะๆเนี่ยเขาก็ใช้แก๊สนะครับ ไม่ได้ใช้ฟืนเพราะว่าถ้าในชุมชนหลายชุมชน ถ้าใช้ฟืนเยอะๆเนี่ยมันก็ก่อมลพิษได้เยอะเหมือนกัน ดังนั้นการใช้ฟืนพี่น้องชนบทพี่น้องตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ยเราก็ใช้แค่หุงหาอาหารแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่น แต่สมมติว่าถ้าทำเยอะเป็นการเป็นงานเป็นงานบวชงานบุญงานอะไรต่างๆก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่พี่น้องชนบทจะใช้แก๊สไม่ใช้ฟืน แต่ที่ใช้ฟืนก็คือว่าการหุงหาอาหารในครัวเรือนแค่นั้นเองครับทุกวันเนี่ย ดังนั้นการให้ข้อมูลในเรื่องนี้ประชาชนอย่างผมจึงสงสัยว่า ตั้งแต่ร้อยปีพันปีที่ผ่านมาหลายสิบปีที่ผ่านมาข้อมูลเรื่องนี้ ทำไมถ้าบอกว่ามันเป็นโทษกับพี่น้องประชาชนมากๆนี่ ทำไมไม่บอกกันหรือว่าทำไมไม่ประโคมข่าวให้มันต่อเนื่องครับออกมาเปิดเผยข้อมูลสักพักหนึ่งก็เงียบหาย สิ่งเหล่านี้หน่วยงานรัฐควรมีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน รู้จักว่า ฟืนเนี่ยสูดดมเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นมะเร็งมะเร็งแบบไหนสูดดมเท่าไหร่แล้วมีวิธีการป้องกันแบบไหนในเนื้อข่าวหรือว่าในคนที่ออกมาพูดเนี่ยอาจจะพูดในส่วนของงานวิจัยวิธีป้องกันเนี่ยครบนะครับแต่ถามว่ากระบวนการต่อจากนั้นเนี่ยให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลความลึกซึ้งได้เข้าใจมากจริงๆในข้อมูลเรื่องนี้มีไหมหน่วยงานรัฐทำจริงๆแบบนี้ในเรื่องนี้มีไหมหรือเพียงแค่ว่าประโคมข่าว เพื่อที่จะเป็นข่าวแล้วก็ให้ประชาชนตื่นตระหนกตกใจแค่นั้นเอง แต่ปัจจุบันนี้เรื่องนี้ก็เงียบไปแล้วครับผมนำมาวิจารณ์คือว่าบางครั้งข้อมูลบางอย่างที่ มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ต้องอธิบายให้มันละเอียดแล้วก็ให้ประชาชนนั้นได้เข้าใจได้ป้องกันได้อย่างถูกต้อง